สวัสดีทุกผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ขอไปเริ่มต้นกันที่ปัญหาขอทานที่ชาวบ้านเขาร้องเรียนมานะครับเพราะว่าขอทานที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่คนไทยนะครับแต่ปรากฏว่าเป็นชาวต่างชาติแล้วพบว่า ปกติเนี่ยจะมีชาวต่างชาติเนี่ยนะฮะที่ไม่ใช่ชาวยุโรปแต่ครั้งนี้เป็นชาวยุโรปทุกผู้ชมครับน่าตกใจตรงนี้คือไปเริ่มกันที่ชลบุรีกันก่อนชลบุรีนี่เขาบอกว่ามีปัญหามากเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะขอทานอันนี้ไม่ใช่ชาวยุโรปอย่างเดียวแต่เป็นชาวต่างด้าวด้วยนะครับที่นักข่าวลงพื้นที่ไปเนี่ยอยู่ที่บริเวณถนนเลียบชายหาดพัทยาด้านหน้าตลาดวัดชัยมงคลพัทยาใต้ริมถนนพัทยาสายสองก็พบว่ามีชาวต่างด้าวเนี่ยนะฮะเขาอุ้มลูกน้อยมีการอุ้มเอ่อเด็ก คนพิการคนชราเนี่ยมานั่งขอทานริมถนนเต็มไปหมดเลยนะครับริมทางเดินแล้วก็ไม่มีเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานใดๆเนี่ยเข้ามากดขันอย่างจริงจังแล้วก็มีการร้องเรียนจากชาวบ้านมาเป็นประจำแต่ก็ไม่เคยที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้เลยนะครับ
ซึ่งชาวต่างชาติเหล่านี้เขาครบ สามสิบสอง ด้วยถูกไหมเขาไม่ได้เขาไม่ได้พิการอะไร
บางบางคนก็ครบ บางคนก็ครบแต่บางคนก็ไม่ครบเหมือนกันื
อืม อ ม
นะแล้วก็ทำไงก็ได้ให้รู้สึกว่าคนแถวนั้นผ่านไปผ่านมาแล้วสงสาร
อืม
เออชาวบ้านแถวนั้นบอกว่ามันเดือดร้อนเพราะว่าเขาใช้ชีวิตตรงนั้นเนี่ยนะครับแล้วก็ถูก
ทำมาค้าขาย
ขอทานเนี่ยมันบดบังวิสัยทัศน์แล้วมันทำให้ภาพลักษณ์ของชลบุรีไม่ดีนะครับกระทั่งล่าสุดเนี่ยมันก็มีข่าวไปถึงท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับคุณวราวุฒิศิลปอาชาให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่มีชาวต่างชาติชาวต่างด้าวเนี่ยมานั่งขอทานในประเทศไทยท่านว่าอย่างไรครับคือปรากฏภาพด้วยชัดเจนเนี่ยผู้ชมครับมันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เพราะว่ามีชาวยุโรปนะไปขอทาน
อืม
ตรงข้างๆ บี ที เอส เลยเขาบอกว่าเขาขอทานเพราะว่าเขาอยากจะเอาเงินเนี่ยไปซื้อตั๋วแล้วกลับประเทศเขาคือพม.ก็ส่งเจ้าหน้าที่ลงไปปรากฏว่าไม่พบกับชาวต่างประเทศคือชาวยุโรปคนนั้นแล้ว
อืม หายไปแล้วใช่ไหมคะ?
หายไปแล้วแต่แต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้ลงไปเสียเที่ยวนะครับเขาก็เจอกับคนไทยแล้วก็มีการประสานทางพม.เร่งดำเนินการแก้ไขกันต่อไปแล้วเดี๋ยวจะมีการคุยกับเจ้าหน้าที่ของตม.ด้วยว่าจะดำเนินการอย่างไรถ้าเราเจอแบบนี้เพราะปัญหาที่คนขอทานที่เป็นชาวต่างประเทศหรือชาวต่างด้าวเนี่ยมันมีมาตั้งแต่จีนใช่ไหม
อืม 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 ค่ะ
ไล่มาเรื่อยๆเนี่ยสุดท้ายมายุโรปแต่แปลกใจมากยุโรปมานั่งขอทานเฉยเลยวันนี้เดี๋ยวคุยกันให้ลึกซึ้งมากกว่านี้กันหน่อยนะครับกับรองประสัตรองปลัดกระทรวงและโฆษกกระทรวงนะครับ คุณซาราบินเยาะนะครับสวัสดีครับ
พม. กระทรวงพม. ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณฟ้า คุณกวางคุณฟลุกค่ะ
ครับคุณซาราครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือมีชาวยุโรปมานั่งขอทานอันนี้เขาทำคอนเทนต์หรือว่าเขาตั้งใจจะเอาเงินซื้อตั๋วกลับบ้านจริงๆครับ
คือคือถ้าเราดูดูตามภาพข่าวอะนะคะตามที่ทางผู้หวังดีหรือสื่อมวลชนส่งมาก็เหมือนกับว่าเนื่องจากเราไม่เจอตัวเขานะคะเราก็เห็นแค่ภาพบอกว่าเขาจะขอเงินคนละยี่สิบบาทเพื่อที่จะซื้อตั๋วเครื่องบินกลับบ้านอันนี้อันนี้เนื่องจากเราไม่เจอตัวเราก็คิดว่าเออน่าจะเป็นเรื่องเรื่องจริงที่เขา อยากจะขอทานแล้วก็ ก่อนหน้านี้เราได้สอบถาม คนแถวนั้นก็บอกเขามาอยู่สองสามวันแล้วเนี่ยพี่ก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นคอนเทนต์หรือว่าขอทานจริงค่ะ
ฮะในข่าวบอกมีเจ้าหน้าที่เทศกิจมาตักเตือนหลายครั้งแล้วแต่ว่าเจ้าตัวก็มาขอทานคืออันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่มีอำนาจที่จะส่งตัวสามารถเดินทางกลับสู่ประเทศบ้านเกิดได้ไหมครับถ้าเกิดว่ามาทำให้ภาพลักษณ์ประเทศไทยเสียหาย
จริงๆเนี่ยใครพบเห็นเนี่ยก็ต้องแจ้งหรือถ้าเป็นเจ้าที่รัฐที่ว่า ควรที่จะแจ้งตำรวจเพื่อที่จะรับตัวไปดำเนินการต่อนะคะถ้ากรณีเป็นคนไทยโอเคกระทรวงพม.ต้องดูแลอยู่แล้วนะคะแต่ถ้ากรณีเป็นชาวต่างชาติเนี่ยก็เข้าสู่กระบวนการก็คือเรื่องของให้ตม.ดำเนินการแล้วถ้าเขา คือหมายถึงว่าก็ส่งไปสถานีตำรวจแล้วก็ดำเนินการตามข้อหากระทำผิดฝ่าฝืนพรบขอทานควบคุมการขอทานเนี่ยนะเมื่อสิ้นสุดแล้วเนี่ยเจ้าที่ตำรวจก็ส่งตัวไปยังตม.เพื่อผลักดันกลับประเทศต้นทางต่อไปอะค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้เหมือนจะมาเป็นข่าวนะเป็นรอบๆนะคะ
ครับ อืม
อย่างรอบที่แล้วก็จะเป็นเรื่องลักษณะของนักท่องเที่ยวเอ่อจีคนจีนที่มีลักษณะผิดรูปก็เป็นข่าว
คนจีน
อันนั้นเป็นแก๊งอืม
ไปแล้วรอบนึงใช่ไหมคะ
อืม
อืม
แล้วก็เหมือนจะหายไปแล้วก็กลับมาอีก
ค่ะ
แบบว่าแปลว่าแบบนี้เนี่ยเอ่อจำนวนไม่ได้เออไม่ได้ลดลงไปเลยหรือเปล่าคะหรือยังไงคะ
เป็นกระบวนการไหม เออ ครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยจากข้อมูลที่เราเก็บรวบรวมอะนะฮะปีที่ผ่านมาเนี่ยปีหกหกเนี่ยมีกรณีอย่างนี้ประมาณเกือบ สองพัน กรณีนะคะที่เป็นคนต่างด้าวที่เข้ามาในประเทศไทยแล้วก็ทำการขอทานอะนะฮะแล้วก็มีเป็นลักษณะเป็นแม่ลูกหรือเป็นคู่เนี่ยก็คือเอาผู้ใหญ่กับเด็กมาทำการขอทานก็เกือบสี่ร้อยคู่นะฮะส่วนใหญ่ก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านเรา
โอ้โห ฮะ อืม
นะแล้วก็ในส่วนนี้เราก็ดำเนินการดำเนินการตามกฎหมายนะขั้นตอนก็คือหนึ่งส่งสถานีตำรวจแล้วก็ปรับแล้วก็ส่งกลับประเทศก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะแต่แต่ ส่วนหนึ่งที่ที่คิดว่าทำไม มีการขอทานในประเทศเราเยอะก็เนื่องจากประเทศเราเป็นเมืองพุทธอะค่ะแล้วก็เอ่อเขาเรียกอะไรมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เห็นใจคนที่ลำบากก็เลยมาขอทานอาจจะเป็นประเด็นหนึ่งที่ที่ที่ทำให้มีการขอทานในประเทศเราเยอะอะค่ะ
ครับแล้วถ้าเกิดว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยเห็นขอทานไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างด้าวเนี่ยนะฮะเขาสามารถที่จะไปแจ้งหน่วยงานไหนได้บ้างครับคุณสาราครับ
แจ้งมาเลยที่กระทรวงพม.ค่ะหนึ่งสามศูนย์ศูนย์เหมือนกรณีเมื่อวานนะคะพอแจ้งมาปั๊บเราก็ไปเลยแล้วก็แต่บังเอิญไม่เจอและไปเจอเคสอื่นซึ่งซึ่งโอเคละเหมือนกับไปก็ไม่เสียเที่ยวก็ก็ก็มีคนทำการขอทานอยู่แต่ก็ต้องดูนะคะว่าเพราะว่าการขอทานเนี่ยเราจะมีเรื่องของการแสดงความสามารถเขามีบัตรประจำตัวผู้แสดงความสามารถอันนี้ก็เข้าถูกกฎหมายนะคะว่าเขาสามารถคือไม่ใช่ขอทานแสดงความสามารถแล้วก็
ครับ อืม
มีการเขาเรียกอะไรนะมีมีกล่องเพื่อที่จะให้ผู้ที่เดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยได้ได้ได้ช่วยเหลือหรือได้ได้เอาเงินใส่กล่องไปนะคะอันนี้ก็ต้องดูเหมือนกันแล้วก็อีกอย่างนึงเรื่องการแสดงความสามารถเนี่ยเรากำหนดพื้นที่ไม่ใช่ที่ไหนก็ได้ นะแต่ถ้าเกิด
อืม
ครับ
ครับ
สงสัยเนี่ยอาจจะต้อง ถ่ายรูปมาแล้วก็ส่งมาให้ว่าคนนี้เป็นเป็นผู้ที่มันลงขึ้นทะเบียนกับเราหรือเปล่านะคะแล้วก็ถ้าเกิดไม่ใช่เนี่ยเราก็จะดำเนินการแต่ แต่อย่างไรก็ตามถ้าพบเห็นนะคะ อันที่หนึ่งก็คือไม่ต้องให้ก่อนก็คือไม่ให้
อืม
ไม่ต้องให้
ไม่ต้องให้
นะคะไม่ให้เป็นเบื้องเบื้องต้นเลยอย่าให้อันที่สองก็แจ้งมาเลยที่หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ของกระทรวงพมค่ะ
หนึ่งสามศูนย์ศูนย์
เราจะได้ไปดำเนินการค่ะหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ค่ะ
ครับต่อให้เขาร้องเพลงเพราะก็ไม่ต้องให้อย่างนี้เหรอครับ
ก็ไม่ใช่ค่ะก็ต้องดูว่าเขาอ่ะเป็นกลุ่มคนที่แสดงความสามารถแล้วเขาจะต้องมีบัตรแสดง
อ๋
อ๋อ
เออ เนี่ยอยากทราบ
นะคะเขาจะต้องมีบัตรแสดง
อ
บัตรเป็น
เพราะ
ไม่ใช่เขาร้องเพลงเพราะอะไรแล้วไม่
ลักษณะยังไงอ่ะ
เออช่วยอธิบายหน่อยนะฮะว่า
นะคะ
เออ
บัตรคือต้องมีการขอบัตรเหรอครับท่านสาราครับ
คือคือปกติแล้วเนี่ยผู้ที่มีความประสงค์จะเป็นผู้แสดงความสามารถก็ต้องมายื่นคำร้องขอขอมีบัตรเป็นผู้แสดงความสามารถเราก็เหมือนจะมีการออดิชั่นว่าเอ๊ะ คือจริงๆทุกปีเราก็จะมีกระบวนการตรงนี้หมายถึงว่า
ฮะ
ครับ
หนึ่งเขามีมีบัตรแสดงความสามารถใช่ไหมเขาไม่ได้
อ๋อ
อืม
ขอทานคือไม่ได้ว่าเอา อ่าถ้วย อะไรนะขันหนึ่งใบแล้วก็มาตั้งแล้วตัว
ครับ
อืม
เองก็ขอไปแต่เขาจะมีเรื่องการแสดงความสามารถอย่างเช่นเขามีเครื่องดนตรีเหมือนกับกรณีน้องจำได้ไหมฮะน้องผู้หญิงที่ ที่ไปแสดงความสามารถแล้วก็ถูกเพื่อนลุงข้างบ้านโวยวายนะไอ้นั่นเขาก็มีบัตรแสดงความสามารถ
อ๋อครับ
ซึ่งเขาก็มาขึ้นทะเบียนกับเราซึ่งใน
ครับ
ครับ
ทุกปีเขาจะมีจะมีการต่ออายุแล้วก็ต้องดูว่าคนที่ไปนั่งเนี่ยหนึ่งนั่งขอทานเฉยๆอย่างที่เราเห็นในรูปเมื่อวานไหมหรือจะมีกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งที่จะเป็นผู้แสดงความสามารถแล้วก็ต้องเสียบัตรผู้แสดงความสามารถด้วย
ครับ อืม
โอเค
อ๋อ บัตรนี้ต้องโชว์
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่า
ให้เห็นถูกไหมคะ
ขา
เพราะ
ตัวบัตรแสดงความสามารถคือต้อง ต้องติดไว้ให้เห็นชัดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่เขาต้องติดให้เห็นว่าเขาเป็นผู้แสดงความสามารถแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าประชาชนเห็นว่าเอ๊ะมีความผิดปกติหรือไม่แน่ใจก็แจ้งมาก่อนได้เลยค่ะเรามีเจ้า
ครับ
อืม
หน้าที่หน่วยเคลื่อนที่เร็วไปดูค่ะที่หนึ่งสามศูนย์ศูนย์เลยค่ะ
อืม ครับ ฮะเพราะฉะนั้นฝรั่งชาวต่างชาติที่มาบ้านเราแล้วหมดตัวไม่รู้จะหาค่าตั๋วกลับยังไงมาตีลังกามายืด
ครับโอเค ฮะ
เนี่ยอย่างภาพอย่างเงี้
เหยียดโยคะโชว์
ไม่ได้
ยอย่างภาพอย่างงี้
แบบนี้ไม่ได้
ผิดผิดกฎหมาย
แจ้งเจ้าหน้าที่เลย
คือคือถ้าเกิดเป็นเป็นชาวต่างชาตินี่จะไม่มีจะไม่จะไม่เป็นผู้แสดงความสามารถอยู่แล้วค่ะ
อ๋อไม่ได้เลย อ๋
อื
เอาไม่ได้เลยค่ะ
ครับ
อ
ม
ค่ะ
โอเคครับวันนี้ขอบคุณนะครับคุณซา
อืม
ค่ะค่ะ
ราบินเยาะรองปลัดกระทรวงและโฆษกกระทรวงพมที่มาร่วมให้ข้อมูลกับเรานะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณสาราคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ